บัดนี้
บัดนี้
เป็นครั้งที่ 48
เป็นครั้งที่ 48
ตรงกับวันที่ 27 ธันวา 68
ตรงกับวันที่
27
27 ธันวา 68
ขอข้าพเจ้า ParinyaTongnasarn
ข้าพเจ้านายประจวบทองหน้าศาล
ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์
ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์
ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา
ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา
แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า
แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า
องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา
องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา
ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี
ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี
ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย
ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย
โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้
โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้
ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย
ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย
โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป
โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป
บทสวดชุมนุมเทวดา
บทสวดชุมนุมเทวดา
สมันตาจักวาเลสุ
สมันตาจักกวาเลสุ
อัตตาคัจฉันตุเทวตา
อัตตาขันฉันตุเทวตา
สัทธัมมังมุนิราชันสะ
สัทธัมมังมุนิราชันสะ
สุนันตุสัคคะโมขทัง
สุนันตุสัคคะโมคะทัง
สัคเคกาเมจรูเป
สัคเคกาเมจารูเป
คิริสิขะระตะเต
คิริสิขะระตะเต
จันตาลิเขวิมาเน
จันตริเขวิมาเน
ทีเปรัตเถจักคาเม
ทีเปรัตเถจะคาเม
ตาลุวะนะคาหะเน
ตาลุวะนะคะหะเน
เคหาวัตถุมหิเขเต
เคหะวัตถุมิหิเตเคเต
ภุมมาจายันตุเทวา
ภุมมาจยันตุเทวา
ชะละถาลวิสเม
ชะละถะละวิสเม
ยัคคะคันทัพพนาคา
ยันทะ
ยักยักขะยักขะ
ยัคคะ คันทัพพนาคา
ตินทันตาสันติเกยัง
ตินสัน
ทัน
ตินทันตาสันติเกยัง
มุนิวราจนัง
มุนิวละวะจะนัง
สาทะโวเมสุนันโต
สาธุ
สาทะ
สาทะโวเมสุนันตุ
ธัมมัสสวนากาโลอยัมภทันตา
ธัมมนาสวนกาโลอายัมพทันตา
ธัมมัสสวนากาโลอยัมภทันตา
ธัมมัส วนกาโลอายัมพทันตา
ธัมมัสสวนากาโลอยัมภทันตา
ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา
บทสวดนมการสิทธิคาถา
บทสวดนมการสิทธิคาถา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา
บทสวดสัจจกิริยาคาถา
นัตถิเมสรณังอัญญัง
นัตถิเมสรณังอัญญัง
พุทโธเมสรณังวรัง
พุทโธเมสรณังวรัง
เอเตนะสัจจวัชเชนะ
เอเตนะสัจจวัชเชนะ
โสทิเมโหตุสัพพทา
โสถีเมโหตุสัพพทา
นัตถิเมสรณังอัญญัง
นัตถิเม สรณังอัญญัง
ธัมโมเมสรณังวรัง
ธัมโมเมสรณังวรัง
เอเตนะสัจจวัชเชนะ
เอเตนะสัจจวัชเชนะ
โสทิเมโหตุสัพพทา
โสถีเมโหตุสัพพทา
นัตถิเมสรณังอัญญัง
นัตถิเมสรณังอัญญัง
สังโฆเมสรณังวรัง
สังโฆเมสรณังวรัง
เอเตนะสัจจวัชเชนะ
เอเตนะสัจจวัชเชนะ
โสทิเมโหนตุสัพพทา
โสถีเมโหตุสัพพทา
บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา
บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิคาถา
Mahākāruṇiko nātho
Mahākāruṇiko nātho
atthāya sabbapāṇinaṃ
atthāya sabbapāṇinaṃ
pūretvā pāramī sabbā
pūretvā pāramī sabbā
patto sambodhimuttamaṃ.
Patto sambodhimuttamaṃ.
Etena saccavajjena
Etena saccavajjena
mā hontu sabbupaddavā.
Mā hontu sabbupaddavā.
Mahākāruṇiko nātho
Mahākāruṇiko nātho
hitāya sabbapāṇinaṃ
hitāya sabbapāṇinaṃ
pūretvā pāramī sabbā
pūretvā pāramī sabbā
patto sambodhimuttamaṃ.
Patto sambodhimuttamaṃ.
Etena saccavajjena
Etena saccavajjena
mā hontu sabbupaddavā.
Mā hontu sabbupaddavā.
Mahākāruṇiko nātho
Mahākāruṇiko nātho
sukhāya sabbapāṇinaṃ
sukhāya sabbapāṇinaṃ
pūretvā pāramī sabbā
pūretvā pāramī sabbā
patto sambodhimuttamaṃ.
Patto sambodhimuttamaṃ.
Etena saccavajjena
Etena saccavajjena
mā hontu sabbupaddavā.
Mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร
บทสวดมหาสมัยสูตร
Evaṃ me sutaṃ.
Evaṃ me sutaṃ.
Ekaṃ samayaṃ bhagavā
Ekaṃ samayaṃ bhagavā
sakkesu viharati
sakkesu viharati
kapilavatthusmiṃ mahāvane
kapilavatthusmiṃ mahāvane
mahatā bhikkhusaṅghena
mahatā bhikkhusaṅghena
saddhiṃ pañcamattehi
saddhiṃ pañcamattehi
bhikkhusatehi
bhikkhusatehi
sabbeheva arahantehi.
Sabbeheva arahantehi.
Dasahi ca lokadhātūhi
Dasahi ca lokadhātūhi
devatā yebhuyyena
devatā yebhuyyena
sannipatitā honti
sannipatitā honti
bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca.
Bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca.
Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ.
Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ
devānaṃ etadahosi.
Devānaṃ etadahosi.
Ayaṃ kho bhagavā.
Ayaṃ kho bhagavā.
Sakkesu viharati.
Sakkesu viharati.
Kapilavatthusmiṃ mahāvane.
Kapilavatthusmiṃ mahāvane.
Mahatā bhikkhusaṅghena.
Mahatā bhikkhusaṅghena.
Saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi.
Saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi.
Sabbeheva arahantehi.
Sabbeheva arahantehi.
Dasahi ca lokadhātūhi.
Dasahi ca lokadhātūhi.
Devatā yebhuyyena.
Devatā yebhuyyena.
Sannipatitā honti.
Sannipatitā honti.
Bhagavantaṃ dassanāya.
Bhagavantaṃ dassanāya.
Bhikkhusaṅghañca.
Bhikkhusaṅghañca.
Yannūna mayampi yena bhagavā.
Yannūna mayampi yena bhagavā.
Tenupasaṅkameyyāma.
Tenupasaṅkameyyāma.
Upasaṅkamitvā.
Upasaṅkamitvā.
Bhagavato.
Bhagavato.
Santike paccekagāthā bhāseyyāmāti.
Santike paccekagāthā bhāseyyāmāti.
Atha kho tā devatā.
Atha kho tā devatā.
Seyyathāpi nāma balavā.
Seyyathāpi nāma balavā.
Puriso sammiñjitaṃ vā.
Puriso sammiñjitaṃ vā.
Bāhaṃ pasāreyya.
Bāhaṃ pasāreyya.
Pasāritaṃ vā.
Pasāritaṃ vā.
Bāhaṃ sammiñjeyya.
Bāhaṃ sammiñjeyya.
Evameva.
Evameva.
Suddhāvāsesu devesu.
Suddhāvāsesu devesu.
Antarahitā bhagavato.
Antarahitā bhagavato.
Purato pāturahaṃsu.
Purato pāturahaṃsu.
Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā.
Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā.
Ekamantaṃ aṭṭhaṃsu.
Ekamantaṃ aṭṭhaṃsu.
Ekamantaṃ ṭhitā kho.
Ekamantaṃ ṭhitā kho.
Ekā devatā bhagavato.
Ekā devatā bhagavato
santike imaṃ gāthaṃ abhāsi:
Santike imaṃ gāthaṃ abhāsi:
Mahāsamayo pavanasmiṃ,
Mahāsamayo pavanasmiṃ,
devakāyā samāgatā,
devakāyā samāgatā,
āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ,
āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ,
dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti.
Dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti.
Atha kho aparā
Atha kho aparā
devatā bhagavato
devatā bhagavato
santike imaṃ gāthaṃ abhāsi:
Santike imaṃ gāthaṃ abhāsi:
Tatra bhikkhavo
Tatra bhikkhavo
samādahaṃsu,
samādahaṃsu,
cittaṃ attano
cittaṃ attano
ujukamakaṃsu,
ujukamakaṃsu,
sārathīva nettāni
sārathīva nettāni
gahetvā
gahetvā
indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Indriyāni
rakkhanti paṇḍitāti.
Atha kho aparā devatā bhagavato
Atha kho aparā devatā bhagavato
santike imaṃ gāthaṃ abhāsi:
Santike imaṃ gāthaṃ abhāsi:
Chetvā khīlaṃ chetvā
chetvā khīlaṃ chetvā
palighaṃ
palighaṃ
indakhīlaṃ ohaccamanejā,
indakhīlaṃ ohaccamanejā,
te caranti suddhā vimalā,
te caranti suddhā vimalā,
cakkhumatā sudantā
cakkhumatā sudantā
susunāgāti.
Susunāgāti.
Atha kho aparā
Atha kho aparā
devatā bhagavato
devatā bhagavato
santike imaṃ gāthaṃ abhāsi:
Santike imaṃ gāthaṃ abhāsi:
Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse,
ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse,
na te gamissanti
na te gamissanti
apāyabhūmiṃ,
apāyabhūmiṃ,
pahāya mānusaṃ dehaṃ,
pahāya mānusaṃ dehaṃ,
devakāyaṃ paripūressantīti.
Devakāyaṃ paripūressantīti.
Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi.
Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi.
Yebhuyyena bhikkhave
Yebhuyyena bhikkhave
dasasu lokadhātūsu
dasasu lokadhātūsu
devatā sannipatitā
devatā sannipatitā
honti
honti
tathāgataṃ dassanāya
tathāgataṃ dassanāya
bhikkhusaṅghañca.
Bhikkhusaṅghañca.
Yepi te bhikkhave ahesuṃ
Yepi te bhikkhave ahesuṃ
atītamaddhānaṃ
atītamaddhānaṃ
arahanto sammāsambuddhā
arahanto sammāsambuddhā
tesampi bhagavantānaṃ
tesampi bhagavantānaṃ
etaparamāyeva
etaparamāyeva
devatā sannipatitā ahesuṃ
devatā sannipatitā ahesuṃ
seyyathāpi
seyyathāpi.
Mayhaṃ ฮะ
อันนี้มันทำไมมันตกอย่างนี้
อะไรอ่ะ
นี่ โทรศัพท์
เฮ้ย อ้าว
เพิ่งตกที่ ทำดิ
อ้าว สวดสิ สวดสิ
เพิ่งตกที่
อ้าว โทรศัพท์เดี้ยงเลย เมื่อกี้ถึงไหนอ่ะ
จะอันตะโขไปแป๊บเดียว